อืม
พร้อมแล้วหรือยังพอกี้
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เอาดูสิเจ้าหมูอยู่ในผ้าห่มด้วย
เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
โอ้
ส่วนฉันเอาจานมา
หลีกทางให้ตะกร้าปิกนิกที่เต็มไปด้วยของว่างเพื่อสุขภาพ
เฮโย
การปิกนิกนี่น่าจะต้องมีน้ำผลไม้แช่เย็นสักหน่อย
ตอนนี้ก็เหลือแค่ผ้าเช็ดปากเท่านั้น
เดฟฟี่ควรเป็นคนไปเอามานี่
เอ เดฟฟี่
ดาดีอาดาดูสตรอเบอรี่ลูกจิ๋วอ่ะดีใจจังที่ได้กินแกนะอ้าว
เอเดฟฟี่นายจะเหลือมันไว้ให้เรากินด้วยใช่ไหม
อู้ ใครมีผ้าเช็ดปากบ้างอ่ะ
เออจะทำอะไรกันดีนะในวันหยุดที่เหลือ
เราน่าจะเล่นอะไรบางอย่าง มันมีหลายอย่างให้เราเล่นกันได้
อืมเล่นบางอย่างบนสนามหญ้าอ๋อ มาสร้างสนามเด็กเล่นของเรากันเถอะ
ดีเลย
ดีเลย
ไม่เลวเลยเดฟนายอยากเป็นหัวหน้างานไหม
ยอมได้อยู่แล้วอ่ะไปศูนย์บัญชาการเรามีงานต้องทำกันวู้ฮู้
เอ จะมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้น